ฮัลโหล
คำถามโบนัสทาร่า
หยุดสักที
คิดว่าฉันจะเข้ามาในบ้านทันก่อนเธอล็อกมันไหม หวีดสุดขีด
Back against the wall, middle fingers in the air. Busting through the crowd, they gon' feel me now. Straight shooter from the hip, yeah, we have it, yeah. Told me get 'em, then I got 'em, yeah.
Get 'em.
ninety-nine problem, but you ain't one. Been so high lately, I don't care what's going down. You can see it in my eyes, he be hitting it right. Got me wishing that he wasn't, no, no. And I need it all night.
โทษนะคุณ กินยาอะไรไป
ให้จูนายแข็งไง ดีนะที่มันออกฤทธิ์แล้ว
เธอน่ะ เธอทำให้จูฉันแข็งอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ไม่เลย
ไม่อะ
Oh,
Another one.
oh, It's just us against the world in this life of sin.
โอเคนะ
ใช่ ไม่ต้องเช็คตลอดก็ได้ฉันไม่ได้บอบบางนะ
ใช่น่าฉันรู้
เวลา
แซม
ไง มีเรื่องอะไรกัน
เกือบทาร่าถูกทำร้าย
อะไรนะ
เธอยังไม่ตายแต่ว่าก็หนักเอาการ
แล้วเธอ
คือว่าเธอถูกแทงเนี่ย
แทงเหรอ
คือเธอรอดไปถึงหมอและหมอว่าไม่มีปัญหาอะไร
บ้าอะไรวะ
ตอนนี้เธอกำลังพัก ฉันรู้ว่าพวกเธอโกรธกันอยู่ แต่ว่า
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เธอต้องหายดีแซม แล้วเจอกัน
นี่เดี๋ยวเวส
ว่าไง
แล้วรู้ไหมว่าใครทำ
ถ้าเธอมาที่นี่น่าจะดีกว่านะ
เวส
น้องเธอว่าคนใส่หน้ากากผีนรกนั่นทำ
น้องฉันถูกทำร้าย ฉันต้องไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
ไม่ ไม่ต้องริชี่มัน
ไม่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 แซม ฉันจะไปกับเธอ
ก็ได้
โอเค ดีแล้วล่ะ
ขอแจ้งเรื่องการงดเรียนและกิจกรรมทั้งหมดพรุ่งนี้ เนื่องจากความปลอดภัยของชุมชน โปรดระวังตัวกันด้วย
นั่นแซมเนี่ย
เธอจะมาด้วยเหรอ
ใช่
มาดูทุกอย่างพินาศสินะ
ฟังนะ จะบอกว่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ถึงเวลาที่เราต้องพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแนบชิดกว่านี้
เขาอยากให้ฉันกดรับแอปติดตามตัวเนอะ
ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเมื่อมีฆาตกรออกมาเพ่นพ่าน เธอรู้ว่าฉันอยู่ไหน และฉันก็ได้รู้ว่าเธออยู่ไหนด้วย
จะได้แอบส่องเหมือนพวกแฟนขี้หึงสินะ
ใช่ เธอก็ได้แอบส่องฉันเหมือนแฟนขี้หึงด้วยไง
นี่เพราะพวกเธอยังไม่ได้เป่ากันใช่ไหม
ที่จริงเธอพูดเข้าท่ามากนะ ไม่ใช่เพราะฉันเป็นพวกขาหื่นที่อยากกินตับแฟนตัวเอง แต่ฉันจะ
อย่าชนะลิฟต์มันมีพวกโรคจิตอยู่ เธอจะต้องเก็บตัวหน่อย ลบโซเชียลทั้งหลาย ปิดเทปที่กล้องไว้แล้วก็ปิด จี พี เอส
ใช่ ขอบใจแทบแย่เพราะเอ็ดเวิร์ดสโนเดน อันที่จริงแม่นายเพิ่งสอบฉันเรื่องคนพยายามฆ่าทาร่า ซึ่งโคตรฮาเลย
แม่ก็คงถามทุกคนนั่นแหละ ไอ้หน้าผีมันกลับมาแล้ว
นักข่าวไม่ได้พูดเรื่องหน้าผีนะ
แม่ฉันไม่อยากให้แตกตื่น
พอมีศพเพิ่มก็ค่อยบอกไง
ให้ตายสิมินดี้ยังไม่มีศพแรกนะ ทาร่ายังไม่ตาย
อืมแปลว่ายังมีโอกาสตายได้
อะไรของเธอวะ
หรือฆาตกรกลับมาเก็บเธอ
นั่นปากเหรอมินดี้ไม่เอานะ
ขอบอกเลยนะ ระวังตัวให้ดี โอเค สเปรย์พริกไทยจับมาปืนไฟฟ้าหาไว้
แฟนชอบตามจิกจัดมา